ในเวลานี้นะคะ เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาคิดและรู้สึกต่อคุณอย่างไร เขารู้สึกดีกับคุณหรือไม่ ความรู้สึกของเขามันชัดเจนมากขึ้นแล้วหรือยัง เขารู้สึกประทับใจอะไรในตัวตนของคุณ จะเอาอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้มาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ มาล้วงจิตใจของเขาไปพร้อมๆกันนะคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอค่ะ ลีโอ The Magician Tarot นะคะ ช่องของเราจะเป็นช่องเกี่ยวกับการทำนายดวงนะคะด้วยไพ่ Oracle ศาสตร์ของไพ่ยิปซีทาโร่ไพ่ผีฟ้าและ Runes นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ ความรู้สึกของเขาในวันนี้ที่มีต่อคุณ มันเป็นอย่างไร มันดีหรือไม่นะคะไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกันนะ มาดูกันค่ะ ขออนุญาตนะคะ เปิดดูตัวตนของคุณกับเขาในช่วงนี้นิดนึงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ว้าว Six of the Pentacles นะคะ ตอนนี้มองว่าเขารู้สึกเปิดใจให้คุณมากขึ้นนะคะ Six of the Pentacles มันเป็นไพ่ที่พูดถึงการหยิบยื่นนะคะ เขามองว่าณตอนนี้นะคะ คนที่ เขากำลังคุยด้วยอยู่ก็คือคุณนั่นเองนะคะ เขาพยายามเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น เขาเปิดโอกาสนะคะ ให้คุณแบบเข้ามาอยู่ในความรักและความสัมพันธ์นี้นะคะ รวมไปถึงเขารู้สึกว่าการที่ได้เจอคุณได้อยู่กับคุณนะคะ มันเหมือนเปรียบเสมือนการได้เจอกับคนที่จิตใจดี อ่อนโยน อบอุ่นนะคะ และเขาก็มั่นใจว่าคุณเองก็รู้สึกดีกับเขาไม่แพ้กันเลยนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีแก่กันและกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกอยากหยิบยื่นความรักความชัดเจนให้ ต่อมา Nine of the Pentacles ค่ะ แม่หมอมองว่ามีความสุขนะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะ ตอนนี้การได้มีคุณเนี่ย แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แต่เราได้คุยกันเสมอๆเลยนะคะแม่หมอมองว่าเขารู้สึกสบายใจอะค่ะ มันรู้สึกเป็น safe zone มันรู้สึกถึงความไม่อึดอัดจนเกินไป มันรู้สึกถึงความ happy นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะ และ King of Cups นะคะ วันนี้ในตอนนี้นะคะแม่หมอมองว่าเขารู้สึกว่าหวั่นไหวกับคุณแล้วแหละนะคะ King of Cups นะคะ เป็นไพ่ที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกหวั่นไหวไปเกี่ยวกับตัวตนของคุณ เรื่องราวของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะเขาหยิบยื่นหัวใจของเขาให้คุณแล้วนะคะ เขามีคุณอยู่ในใจนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเลยนะ ดังนั้นจะบอกว่าเขาเนี่ยนะคะแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลยเป็นไปไม่ได้ เขาคนนี้เริ่มเปิดใจให้กับคุณแล้วนะคะ แล้วเขามีท่าทีที่อ่อนโยนลงด้วยนะคะ เกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรา เขารู้สึกว่าเขาประทับใจในตัวตนของคุณ การมีคุณอยู่ทำให้เขารู้สึกถึงความสุขนะคะ มันค่อนข้างที่จะเติมเต็ม fulfillment แก่กันและกันเลยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มีความแข็งแรงนะคะ อีกทั้งทั้งสองฝ่ายต่างหยิบยื่นความรักความเอาใจใส่ และเรื่องราวดีๆให้แก่กันและกันค่ะ ถือว่าความรู้สึกที่มีให้ตอนนี้กับคุณเปิดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนคนนี้นะคะคิดจะเอาอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขายังต้องการที่จะมีคุณไหมนะคะ เขาอยากพัฒนาให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะคะ เขาจะมีการเปิดตัวเปิดใจอะไรบางอย่างอีกหรือไม่ ขออนุญาตหยิบใบนี้ออกมาเลยนะคะ King of Swords นะคะแม่หมอว่าเขาจะมีการแบบเหมือน ฟันธง มีความชัดเจน มีความจริงจังนะคะ มอบให้กับคุณนะคะสำหรับคนที่อาจจะอยู่ในสถานะที่เราสงสัยอะค่ะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราอะแม่หมอมองว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังจริงๆนะคะ คุณสามารถเชื่อใจเขาได้นะคะ เขาจะมีการพูดการกระทำการ reaction อะไรบางอย่างที่แสดงออกว่า คือเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ อยากจะทำให้มันชัดเจนนะคะ อยากจะทำให้คุณสบายใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอมองว่าคลิปนี้เป็น energy ที่ดีมากเลยนะ ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในคลิปนี้แสดงว่านี่จะเป็นดวงชะตาของคุณ เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัว ซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณกับเขา 100%เต็มเลย ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ขอแค่ส่งรูปเขากับคุณมาแค่นั้นเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ จะเป็นโปรตามใจแบบพิมพ์นะคะ ให้คุณเลือกคำตอบคำถามเองก็ได้นะคะ คุณสามารถตั้งคำถามที่อยู่ในใจเนี่ยทั้งหมดได้เลย 7 ข้อ แม่หมอจะเปิดไพ่พิเศษให้ด้วยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะ หรือสำหรับคนที่ต้องการ make sure ความสัมพันธ์นะคะ แล้วอยากคุยกับแม่หมอส่วนตัวนะคะ จะมีแบบ 30 นาที 499 ค่ะ คิวด่วน 30 นาที 999 สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะ มาดูกันนะคะ เขาจะ reaction หรือเอาอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ที่มีให้คุณในวันนี้ณตอนนี้moment นี้ค่ะ The Hanged Man อุ๊ย และ Judgment นะคะ แม่หมอมองว่านะคะ เขาอยากจะหยุดแล้วนะคะ จริงๆ การมีคุณเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าการอยู่กับคุณมันทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอะค่ะ อยากจะหยุดความเจ้าชู้มาก่อนนะคะ อยากจะหยุดการมองตามหาใครบางคนนะคะนะ แล้วก็การอยู่กับคุณมันทำให้เขารู้สึกถึงความ relax ก็ได้นะคะ อยากอยู่นิ่งๆ เงียบๆกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกก็ได้นะ ไม่ค่อยพูดว่ารู้สึกยังไงในใจ เก็บความรู้สึกเอาไว้ แต่ความรู้สึกจริงๆ ก็คือจริงจังกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ รวมไปถึง Judgment นะคะ แล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ มองว่าจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเข้ามาเติมเต็มเขาแล้วนะคะ มันรู้สึกดีมากๆจริง ๆ การอยู่กับคุณมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับการได้อยู่กับครอบครัวนะคะ มีความ happy มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ รวมไปถึงคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสที่อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันเห็นไหม ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะมีการพาคุณไปเปิดตัวเปิดใจนะคะ เจอใครบางคนเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องของเขานะคะ อีกทั้งเขาคนนี้นะคะ จะแสดงออกความรักเช่นเดียวกันกับที่คุณทำนะคะ ถ้าคุณนะคะมีการบอกรักบอกคิดถึงแสดงออกให้เขาเห็นนะคะ ว่าคุณรู้สึกดีกับเขาจริง ๆ เขาจะทำแบบเดียวกับคุณนะคะ Judgment นะคะ เป็นไพ่เวรกรรมหรือเป็นไพ่ที่สะท้อนการกระทำหรือ reflection นั่นเอง ถ้าคุณปฏิบัติดีกับเขา เขาจะปฏิบัติดีกับคุณเหมือนเหมือนกัน ถ้าคุณนะคะทำตัวน่ารักเขาก็จะน่ารักกับคุณแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตะเกียกตะกายอยากมองหาใครแล้วอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่เฉยๆแหละการอยู่กับคุณเนี่ยมันทำให้ก็เกิดความชัดเจนนะคะที่ดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะมีการหยุดนิ่งนะคะในการคุยกับตัวเลือกกับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะหันมามีความสุขกับการอยู่กับคุณ แล้วก็จะดูแลคุณเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ นี่คือ energy จากตัวของเขาคนนี้นะคะ หรือไม่ก็นะคะ เขากำลังเตรียมตัวที่จะบอกความรู้สึกกับคุณแล้วนะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะแม่หมอแนะนำสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ จงดูการกระทำของเขามากกว่าคำพูด เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะ action อะไรเยอะ จงดูการกระทำของเขาค่ะ ว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนแบบสำคัญหรือชัดเจนหรืออย่างไรนะคะ สุดท้ายนี้มาดูกันนะคะ ข้อความในใจอันใดกันนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ข้อความในใจอะไรกันนะ ที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเราไหมอยากจะเล่าอะไรให้เราฟังหรือเปล่านะคะ You are a wonderful person to me ค่ะ คุณเป็นคนพิเศษแล้วนะคะนะมันไม่มีอะไรที่จะดีไปมากกว่านี้อีกแล้วค่ะ คุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขา ความรู้สึกที่มีให้คุณมันมากมายมากขึ้นนะคะ อุ๊ย น่ารัก I love you more than you know นะคะ เขารู้สึกรักคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ดังนั้นอย่าคิดไปเองว่าเขาไม่ชอบคุณ หรือรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณดูไปเนี่ยนะ เอ๊ะ หรือว่าเราคิดไปเองคนเดียวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเลย เขาชอบคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะไพ่เตือนแบบนี้นะ Blooming Moment ค่ะ ให้เป็นใบสุดท้ายเลยละกันนะคะ เพราะดีมากแล้วนะ ไพ่บอกว่านะคะ การได้เจอคุณเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าสดใส ในตอนนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้รู้สึกว่าขาดคุณไปไม่ได้ การมีคุณมัน happy นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกพึงพอใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้ คุณบอกรักเขาเขาก็จะบอกรักคุณเหมือนกัน คุณแสดงออกว่าเป็นคนดีจริงจังกับเขา เขาจะแสดงออกสิ่งเดียวกันกับคุณนะคะ นี่คือความรู้สึก moment นะคะ energy ภายในจิตใจของเขา หรือเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ แล้ววันนี้ไพ่เปิดและสื่อสารให้นะคะ ในตอนนี้สายตาที่เขามองมาที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคนชัดเจน คุณเป็นคนพิเศษและเขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่านี่เป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณเป็นสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยค่ะ